สวัสดีค่ะพบกันจากกันน้องเคท เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ศรีสะเกษนะคะ อยู่ในเมืองศรีสะเกษ แต่ว่าตอนนี้อยู่อันเขาเอิ้นอิหยังอะ หนูไม่รู้ว่าเขาจะเอิ้นอิหยังแต่ว่าแฟนคลับบอกว่าอยู่ไอเป็นเกาะกลางน้ำว่าซั่น ตอนหนูซุยอีหลีอะหนูบ่รู้ว่าเขาจะเอิ้นหยัง แล้วแฟนคลับว่าเกาะกลางน้ำหนูก็เอิ้นนำเพิ่นเพราะว่าหนูก็บ่เคยมา เป็นครั้งแรกนะคะเป็นเทื่อแรกที่ได้มา ศรีสะเกษหนูบ่เคยได้มาจักเที่ย เพิ่งได้มานี่ละจ้ะเป็นเทื่อแรกเพราะว่ามาอัดเพลง วันนี้ออกบ้านแต่เช้านะเดินทางมาอัดเพลงที่ศรีสะเกษเพลงอันมักสาว ม.ปลายนั่นละจ้ะ ก็เลยอัน แวะกินข้าวกับพ่ออยู่ในเมือง แล้วๆก็เลยมานี่ละจ้ะเพราะว่ามาถ่ายตุ้ย ไอ้ตุ้ยมาบ่ทันได้ฮอดก็เลยมาเล่นถ่าอยู่นี่ ไอ้ตุ้ยก็มากับตอมจ้ะ โอ้บรรยากาศดี ถ่ายรูปคือสิงามแรงจ้ะ แต่ว่าถ่ายตุ้ยมาซะก่อนคันมีเวลาก็สิถ่ายรูปซะก่อน บรรยากาศดีแรง ตอนนี้ก็นี่ละจ้ะ มาออกบ้านมาตั้งแต่ ประมาณเกือบๆ9 โมงก็มาฮอดนี่ประมาณ10 โมงจ้ะ มาฮอดนี่10 โมงก็เลยแวะกินข้าวกับพ่อ ตอนนี้ก็11 โมงแล้วก็เลยมาเล่นอยู่นี่ท่าไอ้ตุ้ยมาจ้ะเพราะว่าหม้องนี้เป็นทางผ่านไปสตู ไอ้ตุ้ยก็สิผ่านอยู่แล้ว ก็เลยเล่นท่าอยู่นี่จ้ะ ซั่วเพิ่นสิฮอด หนูออกมาฮอดศรีสะเกษเพราะเราแต่ออกจากกันสารคาม เดี๋ยวรอ รอรอรอ ท่าอย่างเดียวจ้ะ ท่าไอ้ตุ้ยกับตอม เพิ่นออกเดินทางมาสายจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าเพิ่นนัดบ่ายแต่ว่าหนูมาฮอดก่อนเวลา หนูก็บ่คิดว่ามันสิฮอดไวปานนี้ ไอ้ตุ้ยว่านัดบ่ายโมง ตอนนี้เพิ่งจะ11 โมงยังไม่ถึงเที่ยงนะ หนูมาแฮงมาฮอดแต่10 โมงพู้น หนูก็คิดว่ามันสิไกลจักหน่อยคิดว่าสิใช้เวลาประมาณ3-4 ชั่วโมงก็เลยออกมาแต่เช้า ที่ใดได้มันฮอดแป๊บเดียวหนึ่ง มื้อนี้ก็มาอัดเพลงจ้ะมีเพลงของ ตอมมาอัดเพลงนำแล้วก็มีเพลงคู่หนูกับไอ้ตุ้ยเพลงมักสาว ม.ปลายนั่นล่ะจ้ะมา มีสองเพลงมาว่าซั้นเห็นบ่ หนูก็เลยสิเป็นป่วนๆจักหน่อย นี่ล่ะจ้ะ เรามาถึงเร็วแล้วก็ต้องทำใจนะคะ เรามาถึงเร็วต้องทำใจ เราก็ต้องรอนะคะ เฮ้ยแต่มีสวนอันเล็กๆนำตอนแรกหนูว่าหนูจะไปสวนสัตว์หนูอยากไปสวนสัตว์อยู่ ตอนแรกหนูว่าหนูจะไปบัดทีนี้หนูก็ย้านมันโดนย้านไอ้ตุ้ยมาฮอดก่อน ย้านมันบ่ได้อันเบิ่งอิหยังจั่งซี้นะจ้ะก็เลยว่า ถ้าซั้นก็มานี่แทนไปสวนสัตว์ ก็เลยได้มานี่ก็เลยอดไปสวนสัตว์ ถึงสตูแล้วเรียบร้อยนะคะ มีคนหลบเรียน โอเค ไม่ต้องกบ
เฮ้ยสองคนน่ะล่ะ
เอายังมันใหญ่แต่ยโสยังวะ
เนี่ยไปว่าได
ฮัลโหลเนี่ยไอ้
เย่ตากองเขาบอกอย่างนี้เลยก็ยังไม่เปลี่ยนเล่นไปเนี่ยมันบอกมันคือเป็นอ้วนๆแล้วก็
บัวแล้วอ่อนนี่ใช้ไงนี่ เอาแล้วกันนะ อ่อนแดดด้วยนะ
มาชิมที่ขาวเจ๊โจ้เหรอ
แล้วจะถ่ายกันนี่เหรอ
มันที่ขาวเหรอ
ถึงแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวรอทีมงานเพิ่นมาก่อน
เดี๋ยวไปเห็นแล้วปรับ
อ่อนแดด ยีรีซะกัน มาหอตั้งแต่ เช้าจนว่าตอนนี้บ่ายแล้วแต่ ก็นั่งเรียนทาทีมงานเพิ่นมา ไอ้ตุ้ยก็มาหอแล้วก็ต่อม แต่เพิ่นนั่งเศร้าเมื่อยอยู่เพิ่นขับรถมาไกล เอาสดแต่แม่ล่ะ
บ่
อร่อย
เอากล่องที่ห้างนี่ แซ่บ
ใส่ดีตัว
ส่วนเราขาวบ่
แซ่บอีหลี
สมอยากกินไป
สมแล้วนั่งอยู่สิได้กินก๋วยเตี๋ยวอยากกินบ้างไส หิวจนหลอน
ตั้งอยู่ขนาดใดแล้วเขานั่งนึกตอนแรกคิดว่าตอมเหมือนคิดไปเองเด้ มันที่นี่เจ้าของนางลงก็เลยเอาได้กินก๋วยเตี๋ยว
ยังไงมันลอยไปตอนนี้
มันลอยไปไกลไปนั่นบ่
เขาตามกินมา
กินไป อยากสอบถามว่าทำไมคุณใส่ชุดเมื่อวานนี้
ฮะ ใส่ได้แล้วมันบ่ได้เปื้อน ภาษาใส่นอนซื่อๆ บ่เป็นหยังเอาอั่นเสื้อผ้าในห้องออกมาเอาออกมาเบิดทุกตะกร้าเลยก็เลย เหลือตัวนี้ตัวเดียวเลยใส่มาเลย ที่แรกว่าสิใส่เป็นเสื้อฮู้ดเสื้อแขนยาวบัดทีนี้มันอั่น <coughs> มันย้านมันร้อนโพดก็เลยใส่อันนี้ตัว จั่งสำบายสำบาย
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ฮะ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
เอาก็จั่งซี้แหละ มันจั่ง
อู้จะใส่ตัวเก่าแบบไหนนะ
สำบาย โอ๊ยบ่แม่นแต่ผีบ้าย่างข้างทางเขายังใส่ตัวเก่าเขายังบ่เปลี่ยนเลย แม่นบ่ซั้น
แม่กับแม่ตอนนะ
ยังบ่เป็นหยังเลย
แม่ทักมา ถ้าว่าอย่างอาบอก อิ่มหรือยัง
อิ่มแล้วเบิดแล้ว เดี๋ยวได้ซดน้ำ
ไม่นั่งเนี่ย นั่งเนี่ย
มาของคืนมาของคืน มาของเจ็ด
บอกเลยว่าสั่วสิกินได้สั่วสิเคลียร์ผักสั่วสิเคลียร์ลูกชิ้นออกสั่วสิเคลียร์อิหยังออก สั่วสิได้กินหมู่กินไปประมาณครึ่งหนึ่งอั่นน้องเคจั่งได้กินนำหมู่
ยังแต่ ยังแต่เส้นยังวะ
มื้อรุนสั่งเพิ่นนำเด้อว่าบ่ต้องลูกชิ้น
เอาแต่เส้นก็นำ
บ่ต้องเอาผัก บ่ต้องเอาถั่วงอก
เอาสิแล้วนะพ่อ
บ่ต้องเอาเส้นบ่ต้องเอาน้ำแล้วก็บ่ต้องกิน
หวี ว่าบาปเด้อ
อัดเพลงอัดเพลง <coughs> บัดนี้สินอนท่าเด้อบัดนี้
ไป หวี หาหัวก่อนเนี่ย
เดี๋ยวสินั่งฟัง
แค่นางฟังอาจจะว่าเคจิรับ
รอดแล้ว
แค่นางฟังจะเราจิรับเอา เย่เย่เย่ ไปเข้าขอกันค่ะ อันแล้วเรียบร้อยจ้ะสำหรับไอ้ตุ้ย ไอ้ตุ้ยนี่อัดแล้วแล้วแต่ว่ายังหนูที่นี่ ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาบ่าย 3กว่าๆแล้ว
น่ารักหลบนะ
แต่ว่า เดี๋ยวใส่ไมค์ก่อน มันสิว่าจับกล่องเฮา ร้านค้าอยู่ข้างร้านก๋วยเตี๋ยวพอดี จ้า
อะไรมึงเป็นแนว
ยังไอ้ตุ้ยค่ะยังไอ้ตุ้ย โอ้บ่แม่นเห็นบ่ยังเดี๋ยวยังหนูก็ต่อมยังไอ้ตุ้ยพะนะ ยังหนู <laughs> ยังหนูก็ต่อมที่บ่ทันได้อัด แต่ว่าไอ้ตุ้ยเนี่ยอัดแล้วแล้วเรียบร้อย ก็เลยพากันออกมากินข้าวเพราะว่าเพิ่นหิวข้าวนะจ้ะพากันหิวข้าวเบิดทุกคน ก็เลยมากินข้าวก่อน เอา มีเงินบ่
มาเรียนมานำเด้
<laughs> ไปขอเจ๊ตุ้ยมา ย่างไปขอมาเลย100 เอาสิ
เอาจังหวัดเอาจังหวัด
100เรามาเข้าร้านค้าแต่ว่าเราไม่มีตังค์นะคะ แต่อยากหัว มาเข้าร้านค้าอย่างดีบ่มีเงิน เป็นหยังดีวะ เดี๋ยวหลังจากนี้แล้วก็สิกลับไปอัดเพลงต่อจ้ะก็เป็นหนูบัดทีนี้ ก็สิเป็นหนู
อ้าวฟัง ความสวยหลายของอยู่ของมึง
ผู้สาวม.
อัดเพลงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะตอนนี้
ปลายอ้ายถามแหน่มีแฟนแล้วบ่
ถ้าตอบว่าบ่แล้วจั่งใดต่อบอกมาเบิ่งอ้าย
ขอไลน์ติดต่อสิวิดีโอคอลยามน้องอยู่ไกล
โอ้ยเร็วเกินไปบ่ทันฮอดไสอย่าใจฮ้อนหลาย
เออหอดใส่
ผู้สาว ม.ปลายอ้ายฮู้อยู่ว่าน้องลาแอบเขินฟังส่ำนี้ล่ะครับพอแล้ว
เรามวนเหนียวนี่ละ
แค่น้อเพิ่น จั่งแม่นมั่นใจ
มันไกลโพด
พี่ชายรูปหล่อ
แทนเสร็จแล้วโอเคค่ะเสร็จแล้วนะคะทั้งสามคน
บอกไม่ได้บรรยายมันเป็นแบบ เอฟเฟกต์แบบคือ
เบิ่งสภาพ
อัดเพลงเสร็จแล้วทั้งสามคนนะคะสภาพอันหัวมึงเนี่ย
เออ วันนี้
<laughs> ออกขึ้นละ
รายการตำรวจลาบ
อันมันอันนี้ก็หูฟัง ตอนนี้อัดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเดินทางกลับเพราะว่ามื้ออื่นมีเรียนต่อทั้งสองคน
เอามาพากย์เอาคือเฮ็ดคือ
ต้องกลับไปเรียนต่อตอมนี้จะฮอดบ้านเดึกกว่าหนูอีกเพราะว่าอยู่ไกล
ผู้เขาให้เบิ่ง
อยู่ไกลกว่า
กว่า แต่ว่าหนูนี่อยู่ไกลอยู่จะฮอดไวกว่าจักหน่อย
มันก็แบบว่าคือเราถ่ายแล้วเราเว้าในนั้นน่ะ
แต่ว่าก็ต้องตื่นแต่ตี 5เพราะว่าต้องแต่งตัวไปโรงเรียนอีก
เว้นว่าบันเทิงศิลป์เขาตั้งชื่อเพจใหม่เขาบอกไปมา
วันนี้เราก็ลามานะคะลาครูมาคุยกับไอ้คุยกับครู
คือ
ว่าลามานี่มานี่มานี่ก็เลยได้มา
ขาย คือ
มันอันนั้น
ลาครูแล้วเรียบร้อยนะคะ
มันเฮ็ดให้คนบ่ม่วนนะคันคือว่ากีตาร์บันเทิงศิลป์ก็เฮ็ดให้เขาเออชื่อเรามันเห็นหน้าเรา
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มกว่าแล้ว 2 ทุ่มครึ่งแล้วมั้ง เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับก็จะฮอดประมาณเที่ยงคืนประมาณนี้แล้วจ้ะ
ก็สิบันเทิงไปแล้วนะมัน แค่ชื่อมันสมนะคันเป็นสตูดิโอก็ว่าคนก็สิเข้ายากนะ
ดูทรงแล้วพรุ่งนี้น่าจะได้ไปโรงเรียนประมาณเที่ยง
ทางนี้ไปแต่เช้าแล้วทางนี้ต้องตื่นแต่ตี 5อีก
เออ
โอเคจ้ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปอาม่าอัดเพลง
เออ
เป็นอัดเพลงเป็นซิงเกิลแรกของเรานะคะตื่นเต้นแฮง
กีตาร์เขามาถามอิหยังคือบันเทิงศิลป์อยู่ ผมก็อยากให้คนเห็นตัวตนผมว่าเออ
เดี๋ยวรอติดตามนะคะ เพลงออกมือเดี๋ยวจะประกาศ
เฮ็ดงานเกี่ยวกับบันเทิงแบบมีศิลป์
ให้ได้รู้กัน ทั่วหน้านะ
เพื่อนน่ะ
โอเคจ้ะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะกะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำด้วยจ้ะเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ